คาถาสำหรับคนเกิดวันพุธกลางวันสวดภาวนาวันละ17เจ็จบคาถาบูชาวันเกิดสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันปิสัมละโลปุกสัตพุธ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  ปิสัมละโลปุกสัตพุธปิสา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 มละโลปุกสัตพุธ ปิสัมละโลปุกสัตพุธปิสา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 มละโลปุกสัตพุธ คาถาสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันสวดวันละ17จ็ดบสัพพาสีวิสะชาตีนงังทิพมะมันตาคะทางวิยะยันนาเสติวิสังโครังเสสันจาปิปาริสยยังอานักเขตตามหิสัพพัทธะสัพพทาสัพพะปานินงังสัพพะโซปิ นิวาเรติปะริตตันตัมพระนามะเหสัพภาสีวิสะชาตีนังทิพพะมันตาคะทางวิยะยันนาเสติวิสังโครังเสสัญจาปิปาริสสะยังอานัคเขตตำเหสัพพัทธะสัพพะธาสัพพะปานินัง สัพพะโสปินิวาเรติปริตตันตมพระนามะเหสัพพาสีวิสะชาตีนังทิพมันตาคทางวิยะยันนาเสติวิสังโครังเสสัญจาปิปาริษยังอานักเขตตามหิสัพพัทะสัพพะธาสัพพะ นินางสัพพะโสปินิวาเรติปะริตตันตมพระนามะเหสัพพาสีวิสะชาตีนังทิพมะมันตาคะทางวิยะยันนาเสติวิสังโครังเสสัญจาปิปาริสยะยังอานักเขตตามหิสัพพัทะสัพพธา สัพพะปานินังสัพพะโสปินิวาเรติปะริตันตำพระนามะเหสัพพาสีวิสะชาตีนังทิพพะมันตาคะทงังวิยะยันนาเสติวิสังโครังเสสัญจาปิปาริจยังอานัคเขตตาเหสัพพัทธะ สัพพธทาสัพพะปานินังสัพพะโสปินิวาเรติปร,ริตันตำพระนามะเหสัพพาสีวิสะชาตีนังทิพมะมันตาคะทางวิยะยันนาเสติวิสังโครังเสสัญจาปิปาร,ริจยังอานักเขตตมเิ สัพพัทธะสัพพะธาสัพสพะปานินังสัพพะโสปินิวาเรติปริตันตมพระนามะเหสัพพาสีวิสะชาตีนังทิพพมันตาคะทางวิยะยันนาเสติวิสังโครังเสสัญจาปิปาริสยัง อนักเขตตามหิสัพพทะสัพพธาสัพสพะปานินางสัพพะโสปินิวาเรติปะริตตันตัมพระนามะเหสัพพาสีวิสะชาตีนังทิพพะมันตาคะทางวิยะยันนาเสติวิสังโครังเสสัญจาปิ ปาริจยังอานักเขตตามหิสัพพัทธะสัพพธาสัพพะปานินางสัพพะโสปินิวาเรติปร,ริตันตมพระนามะเหสัพพาสีวิสะชาตีนังทิพมะมันตาคะทางวิยะยัน,นาเสติวิสังโครัง เสสัญจาปิปาริสยังอานักเขตตามหิสัพพัทธะสัพพธาสัพพะปานินางสัพพะโสปินิวาเรติประริตันตัมพระนามเะหสัพพาสีวิสะชาตีนังทิพมมันตาคทางวิยะยันนาเสติวิสัง โครังเสสัญจาปิปาริสยังอานักเขตตามหิสัพพทธะ,ะสัพพธาสัพพะปานินางสัพพะโสปินิวาเรติปะริตันตำพระนามเะหสัพพาสีวิสะชาตีนังทิพพะมันตาคะทางวิยะยันนาเสติ วิสังโครังเสสันจาปิปาริสะยังอานักเขตตามหิสัพพัทะสัพพทาสัพพะปานินางสัพพะโสปินิวาเรติปร,ริตตันตำพระนามะเหสัพพาสีวิสะชาตีนังทิพมันตาคทางวิยะ ยันนาเสติวิสังโครังเสสัญจาปิปาริสายังอานักเขตตามหิสัพพัทธะสัพพธาสัพพะปานินางสัพพะโสปินิวาเรติประริตันตำพระนามะเหสัพพาสีวิสะชาตีนัง ทิพมะมันตาคะทางวิยะยันนาเสติวิสังโครังเสสัญจาปิปาริสะยังอานักเขตตามหิสัพพัทธะสัพพธาสัพพะปานินางสัพพะโสปินิวาเรติประริตตันตมพระนามะเหสัพพาสี วิสชาตีนังทิพะมันตาคทางวิยะยันนาเสติวิสังโครังเสสัญจาปิปาริสายังอานักเขตตามหิสัพพัทะสัพพทาสัพพะปานินางสัพพะโสปินิวาเรติปริตันตำพระนามะเห สัพพาสีวิสะชาตีนังทิพพมันตาคะทางวิยะยันนาเสติวิสังโครังเสสัญจาปิปาริสยังอานักเขตตามหิสัพพัทธะสัพพทาสัพพะปานินางสัพพโสปินิวาเรติปร,ริตันตมพระนามเห สัพพาสีวิสะชาตีนังทิพพมันตาคะทางวิยะยันนาเสติวิสังโครังเสสัญจาปิปาริสยยังอานักเขตตามหิสัพพทธะสัพพทาสัพพะปานินังสัพพะโสปินิวาเรติปริตันตมพระนามเห สัพพาสีวิสะชาตีนังทิพะมันตาคทางวิยะยันนาเสติวิสังโครังเสสัญจาปิปาริสยยังอานักเขตตามหิสัพพทะสัพพทาสัพพะปานินางสัพพะโสปินิวาเรติปริตตันตำพระนามะเห สัพพาสีวิสะชาตีนังทิพมะมันตาคะทางวิยะยันนาเสติวิสังโครังเสสัญจาปิปาริสยยังอานักเขตตามหิสัพพัทธะสัพพทาสัพพะปานินางสัพพะโสปินิวาเรติปาริตันตำพระนามะเห